สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ป้ามาอยู่ในฟาร์มนี้วันนี้มีแดด ป้าหยุดงาน เห็นไหมทุกคน นี่ฟาร์มน้ำมัน เพิ่งจะเริ่ม ยังดอกยังไม่เยอะ เนี่ย วันนี้น้องพามา เห็นไหมนั่นรถจอดอยู่นู่น นู่น มาแถวฟาร์มไง เปลี่ยนบรรยากาศนะ อันนู้นจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ นู่นข้าวทำขนมปังอยู่ข้างหลังนะอันนี้มันจะเป็นไอ้เนี่ยไอ้ป้าก็ไม่รู้นะ ไอ้นี่หรือเปล่าที่เขาว่าผักคะน้าผักคะน้านะดอกสีเหลืองเนี่ย อันเนี้ยมันเพิ่งจะเริ่มออกทุกคน เนี่ย ยังเพิ่งจะเริ่มออกไหมตรงโน้นอะเหลืองไปหมด เพิ่งจะเริ่มออกอ่อนใช่ป้าออกไปนอกไร่เขาก่อน กระโดดข้ามมาเนี่ย มันมีคลองเห็นไหมเนี่ยเขาจุดเขาขุดบ่อล้อมรอบไงเฮ้ยออกมาทางถนนแล้วแต่ก็ยังหนาวอยู่นะ มีแดดวันนี้มีแดดแต่หนาว เห็นไหมเนี่ย ฟาร์มข้าวถนน มันเป็นหมู่บ้านเขาทำฟาร์มกันเนี่ย เห็นไหมทุกคนมองไปไกลๆ สวยอากาศดีเขียวไปหมดเห็นไหมเสียงนก เสียงกาแถวนี้เขาทำนะเขาจะทำรั้วปลูกต้นไม้เป็นรั้วนี่ท้องฟ้าเนี่ยปลูกต้นไม้ทำรั้วละสวนเขาแล้วก็จะเดินไปเดี๋ยวกันนะ หญ้าสิงโตที่เขากินกันนะ ป้าไม่เคยกิน นี่ เห็นไหม ไม่ ดอกหญ้าสิงโต สวย แต่มันเป็นฟาร์ม ใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวถ้าออกต้นใหญ่ๆนะ นี่ยังไม่ใหญ่ไง ต้นยังเล็กอยู่ ตอนนี้ดอกไม้กำลังออก สวย นี่แถวนี้เห็นไหมชาวสวนเขาทำกันอย่างนี้แหละ มองไปไกลๆป้าลองปรับใหม่ ปรับไม่ได้แล้วได้แค่นี้แหละ แค่นี้ สวย ดอกให้เหลืองหมด แต่ยังไม่เยอะนะเนี่ย ถ้าเยอะเรา เต็มหมด ทุกคนเนอะ นี่แบล็คเบอร์รี่ ต้นแบล็คเบอร์รี่ รถก็มีรถวิ่งตลอดนะเนี่ยอันนี้ ในสวนคน มองไปนู้น เท่านี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย รถ อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่ง เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวพลาดคลิปหน้า บ๊ายบาย